ไหนอยากจะคุยอะไรเรื่องธรรมะบ้างมึงธรรมะมาเยอะแล้วเอาธรรมะบ้าง
ก็ธรรมะเลิกเหล้าได้นะกินเคยดูหนังเรื่องลำยองเปล่า
เออ
นี่ลำยองเรียกพี่ค่ะ
เออ
นี่
ไหนเล่าให้ฟังซิว่าเป็นยังไง
มืดไหนนอนนั่นนอนแก้ผ้าแก้ผ่อนก็ได้อยู่
ตอนสมัยอายุเท่าไหร่
ก็เมื่อไม่นาน10 ปีได้ที่แล้วเนี่ย
อ๋อเลิกมา10 ปีแล้ว
โยนขวดเหล้าทิ้งเลยแบบว่าไม่มีใคร
เพราะ
ลูกเต้าเดินผ่านไม่มองแล้วก็ ตี 3มา ต้องไปร้านใครมันเปิดวะเนี่ยต้องกินเหล้า35หวานเจี๊ยบ
35คืออะไร35 ดีกรี
35 ดีกรี
เหล้าขาวเหรอ
มันแรงนะ อย่างอื่นมันไม่แรง
อืม
35หวานพี่จัง
อืม แดกแล้วติดไฟได้เลยใช่ไหม
กินแบบ สภาพดูไม่ได้อ่ะ
ทุกวันนี้ดูได้อยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังต้องกระจกแต่ก็ยังหลงตัวเองนะ
<laughs>
เพื่อนรุ่นเดียวกันยังบอกกูยอมมึงแล้วอ่ะ
ยอมปากหรือยอมหน้าเรา
ยอมมึงสวยก็กูบอก
<laughs> แล้วก็
ก็นี่ก็คือธรรมะนะ
ทำไมถึงเลิกได้ทำไมถึงเลิกได้เพราะ
จนไง ก็คนนั้นไม่มีกินเอ้ากูซื้อให้กินคนนี้ไม่มีกินกูซื้อให้กินเงินขายของ
ซื้อเหล้าหรือซื้อข้าว
ซื้อเหล้าซื้อมึงกินอะไรกูซื้อแลก
อืม
ขายของนะ เฮ้ยมึงซื้อตับหวานมาเพื่อกูด้วยนะเดี๋ยวกูจอดกินกับมึงแล้วเน่าไงก็ช่างมัน
อืม อืม
จอดกินเลย
แล้วสุด
พอ เราเข้าธรรมะสวดมนต์นะตอนแรก
อืม
โหยากเล่ามากเลยแต่สวดมนต์
อืม
สวด สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ของหลวงพ่อปานของพ่อหลวงพ่อสีเหลืองดำเลยก็สวด
อืม
อิติปิโสก็สวดทุกคืน
อืม
มันก็ เลิกได้นะ
อืม
โอ้ยอยากแบบทุรนทุรายอ่ะคนเลิกใหม่ๆอ่ะน้ำหนักเหลือ40 โลเอง
อะไรมันเป็นจุดคิดเราว่าทำไมเราต้องเลิกเหล้า
เพราะมันจนเนี่ย
เพราะเราไม่มีตังค์ไปทำอย่างอื่นเราเอาตังค์มากินเหล้าหมด
กินเหล้าหมด
แสดงว่าจุดเปลี่ยนของเราคือเราเริ่มคิดได้
ใช่ ลูกชายบอกยายโค้งสุดท้ายเลยเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เลิกเนี่ย ถ้าไม่เลิกก็คงตาย
อืม
เพราะกิน
อืม
ไม่กินข้าวเลยอ่ะ
อืม
นั่งใกล้ๆอย่างนี้เหม็นกินเหล้าหมดเราก็รู้
แล้วตอนนั้นขับรถขายของยัง
ขายมั่งเมามั่งบางทีไปนอน ร้านค้าบอกเฮ้ยตะวันทำไมมันขึ้นทางตะวันตกวะเจ้าของบ้านบอกอีบ้านี่มันบ่าย 2
<laughs> เออ
หลงเวลา
เออ
นึกว่ายังเช้าอยู่ที่แล้วเมาไปไม่ได้
เออ อ๋อ
นอนบ้านเพื่อนของเต็มคันหมดแล้วก็ปลุกมันไม่ลุกไปขายของตะวันมันทำไมขึ้นทางนี้วะทางตะวันตกวะบอกบ่าย 2แล้ว
อืมอืม
ของเน่าหมด
ที่มาที่ไปคือเพราะจน
จน
แล้วมันก็ทำมาหากินน้อยลงเพราะเราไปกินเหล้ามากขึ้น
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจ
ใครจะไปรอซื้อก็มัวนอนเมา
จุดเปลี่ยนจากคำว่าจนมันมีจุดเปลี่ยนอื่นอีกไหมที่ว่ามันทำให้เราคิดจริงๆว่าครั้งเนี้ยมันเป็นจุดเส้นตายที่ต้องเลิกจริงๆแล้ว
ก็ต้องเลิก
เพราะ
สภาพก็ไม่ดี เดี๋ยวมันก็จะเป็นตับแข็งอะไรมันเริ่มมาแล้ว
อ่ะคือเริ่มคิดเริ่มโรคภัยแล้ว
นั่นแหละเรื่องจนอันดับหนึ่ง
เรื่องจนคือตอนนั้นมันจนขนาดไหน
จนแบบว่าบาทเดียวก็ไม่มีอ่ะ
อืม
บาทเดียวก็ไม่มี
อ่ะแล้วเอาเงินบาทหนึ่งไม่มีแล้วเอาเงินที่ไหนกินเหล้า
ก็มีคนที่เขาไปทำงานขับรถน้ำแข็งเนี่ยเขามาเขารู้ว่าเราอยากเขาจะซื้อมาฝาก แต่ลูกเต้าเขาไม่ให้อ่ะให้แล้วไปกินเหล้าหมดไม่ได้ว่าเขาหรอกที่เขาไม่ให้อ่ะก็ให้แล้วแม่ไปกินเหล้าหมด ก็ลำยองเรียกพี่อย่าให้เหล้าเยอะ
<laughs>